โอ้ย ก็สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ FishChill ก็อยู่ที่สตูลนะครับ เกาะเจ็ดลูก วันนี้มาเล่นงาน jig cast แล้วก็ไมโครครับ ก็มาลุ้นกันว่าจะโดนตัวอะไรบ้าง วันนี้คลื่นลมก็เป็นใจครับ อยู่ที่ปลาแล้ว ไม่รู้ปลาจะกัดให้หรือเปล่า ตามลุ้นกันครับ ตั้งควายน่ะ นี่เวลาโยนนี่ มือจับซ้ายเนี่ย เพื่อปลาพาวิ่งเราได้ดู บางทีมันกัดตอนลุย นี่มาครั้งแรกเลยนี่บัง ถือว่าคลื่นแบบนี้นี่ มันพออยู่ได้แล้วอีกกับอันนี้ ถ้าคลื่นแบบว่านัวไอ้ยะโยม เสียววาบเลย พอเห็นอินทรีพัทลุง มีแววเสียเหยื่อ กัดอยู่นั่นกัดอยู่นั่น กัด ตัวเซ่บ้าน อ่ะตาพูดว่ากันเลย เราเห็นเบียร์บ้านเลยวันนี้ เหยียดแมมอินที่บัตรลุงเลยอ่ะ ดุดเลยอ่ะ คาดรุดวะ รุดพรม ธรรมดาของในน้ำ ของแนวนอนไม่ได้ บางวันมันก็กินดีบางวันมันก็ไม่กิน โอ้โอ้อินทรีบัตรลุงอะไร อินทรีบัตรลุง หมายที อุตส่าห์เปิดเบรกให้เดี๋ยวนี้วิ่งตา มึงวิ่งให้กูมีดตา วิ่งให้กูมีด อุตส่าห์เปิดหวานเลยไม่วิ่งเลย นั่นดูเลย เล็กใหญ่นับหนึ่ง โอ้ได้อย่างหน่อยตอนนี้โทฟี่ก็เป็นของเราวะเต้รอย ไฟ <laughs> โอ้ย ถ่ายคลิปไปเดี๋ยว มันโรยผมปิดไม่ตัดเลย โอ้ยนี่ถ่ายอยู่ออกมาเควินออกมาเออ เนี่ยตังเนี่ยเอ็นนี่
โน่
โชนจริง เนี่ยบัตรเลย ไปจอดที่นี่เดียว
ไม่ปื้อไม่ปื้อ นักมาจุ้งมาจุ้งมา อ่อนครับ
เดี๋ยว
ไม่ระวังน้ำเพชร
ถูกแล้ว
โจนครับโจน
400นะครับ
เอาเลยเนาะ
400นะครับ
ได้
ตัว400นะครับ
สีชมพู
ชิบหายเลยตอนเองไม่อัดใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมาตอนยี่ขึ้นเลย
เหมือนกินกาลง
ลาว
มัน เดี๋ยว โอ้ยหลุด มีแข็งเลยโอ้ยบังเอ้ย ต้องเปลี่ยนอะ ต้องเปลี่ยนอะ ฟังที่ตาที่ ย้อยบังเอ้ย
โอเค ตายแล้วตอนนี้
อินซี่จริงมั้ง <laughs> อันนี้ไม่ กดใต้เหลียวนี่ กดใต้เหลียว
พี่ ไอ้ยิงไป
เสียงสวรรค์จังหวะ ผมจูงขึ้นแล้วนะบ้างนะ
นี่เต็มมั้ง
ไอ้นี่เด้งขึ้นมาบนนั้นเด้งมา เด้งมาดิใหญ่ตาย้อนใหญ่ตาย้อนใหญ่ตาย้อน
โอเค ได้นะมา กระเซ็รอยอยู่ในป่าเหมือนเดิมเนี่ย ไม่ต้องห่วง เลยล้างด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกันไม่ติดอุ้ยโดนแล้ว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  ปองไปอีกปองไปอีก
ไหนกับตัวครับถ้าผมอ่านนั่ง
นี่นี่ใจ
อินดี้เนี่ยอย่าบังไม้หน่อย ใช่ไหม อย่าบังนี่รู้เลย
ของผมด่วนแล้วนุ่มบัง
โอ้โหลาว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หลักๆ
ตัวนี้ปิดเกมจ้ะ
ย่าเลยไม่ปิดเกมก่อน
นี่ครับ
มีพิษ
เฮ้ย
มีพิษ
มันต้องมีจังอ่ะวันนี้
ลงมากัน
ตัวหน้าลูกอ่ะ ตัวนี้ไม่ถึง4 โลได้ไหนเนี่ย
โอ้กินแค่จิกนะ กินที่บ้างโอ้โอ้น้ำเดือด กี่ไต เฮ้ยรู้เด้อ เก็บซ้ายพี่ก็เก็บซ้ายเก็บซ้าย
ดีครับเดือดครับได้เลย
ไป โอ้ย มาเลยมาเลย นั่นนู้นเขามีกองอยู่ตาราง
เดี๋ยว รถ ไปลงกัน
ออกบ้างเหรอ
โอ้ตามมาเลยนู่นซาก
ซากเหรอ
ย้อนไปย้อนไปมันสร้างไปสิต้องการตัวตามมาข้างหลัง
เจ้าเลย
เรียบร้อยครับมาชกเลย
ฮ่า
โอ้เต็มหวานเลยนะกินตามตา
มันเรียกเบอร์สลิงก็น้องมาอย่างเลยไหม โอ้เอ้าค่อยๆค่อยๆเปิดเบรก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  เปิดเบรกเปิดเบรก
เปิดเบรกเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลยนี่ขอ
โอ้ครับ
มันติดไอ้สักนี้เขา
อียา
แล้วติดมาปลือเลยกันเดียว
โยน
ไม่เลยเดียวแล้วมันติดมาปลือ
ตามมาช่วย
อีตึงเรือเลยนี่พี่
ไม่ได้เรือเลยตาม
ยากละกัน
มันขึ้นได้
เฮ้ยเรื่องว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมากินของคุณเลยอ่ะ
โยน
เรืออะไร โอ้ย แต่วิ่ง
ไม่
ฟันซ้ายตรงที่เหรอ
อย่าแกล้งกันสิ ได้เบียร์เซ่เลยอ่ะ
เรียบร้อยเลยต้องลงเลย
เบียร์เซ่เลยต้องทำเหมือนขนาดนี้เลยเหรอ
เก็บน้องเก็บกล้อง เก็บมาเลยโยน
นิดเดียวพี่ก็
ใหญ่ได้ยศใหญ่ได้ยศเก็บใหญ่ได้ยศรู้เลยโอเค ใส่เรือไปเลยน้องกล้องอย่ากันน้องอย่ากันกล้อง คนรอเขาจะเล่นปลา
ไอ้ยา
เก็บมาเก็บมา ถึงเลยถึงเลย
จะไม่ต่อได้
ไม่ได้เตาไม่ทำไรเหรอ
ไม่รู้มันยังไม่กินแค่ โยเล่นเลยไม่ได้ปลายังไม่ขึ้น
มันโลกขามา
เก่งๆติดใต้ข้างใช่ไหม
โยกอย่างนั้นติดตรงนั้นนะ
ติดใต้ข้างกันเรียบร้อยเลย เหนือโอ๊ต ตะกี้ตอนอื่นปิดในกาว ให้วิ่งไปว้าวว้าวว้าว โอ้
เล่นมันนอน
ไอ้ปลามัง
มันเล่นนอน
ไอ้ดูมังได้เนี่ยเห็นปลา จุ่มกล้องลงในน้ำกัน
ไอ้ยา
ว้าเรียบร้อยโดนตัวนี้
อย่างไม้ดิ
แมว
อย่างไม้นะอย่างไม้นะ ต้องเทียบเลยแหละแต่วันนี้
กล้าเจอ
อย่างกล้าใจ
ไอ้ยา
ไม่กล้า
หน่อยอีกมันกลาง กลาง
ใจเย็นลูกพ่อ
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้
ดูดีดูดี
สูสีไหม
ไม่เหล็กว่า
ไอ้ยาได้ว่าได้คนล้มเลยไม่ได้ล่ะ
เหล็กว่า เหล็กว่า ได้เดี๋ยวไป
เข้าไปในรูนั้น ปลาอยู่ในนั้นแหละ กองก็อยู่ในนั้นกัน เสียดเซโลหรอกตัวเนี่ย กินกันนี้แหละ
ไปอยู่ใช่ไหม
ตายอยู่ <laughs> ออกมั่งตะลุก ตัวอะไร อุ้ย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  พึ่งโลพึ่งโลเลขพึ่งโล เลขพึ่งโลมงมงมง วู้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  พึ่งโล นี่ นี่
ไม่รู้เปลือเปิดเบรกจัดแล้วก็
<laughs> เอา เดี๋ยว อ๋อ ได้แล้วมุงครบแล้วครบแล้วนู่นรถพอดี ถ่ายดูพี่ตาน้องไม้ ยืมกล้องพี่ตา
มันโคไอ้
ก็จบทริปไปแล้วนะครับ ก็ได้มาประมาณอินทรี ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลประกอบการบนฝั่งนะครับ วันนี้ก็ ไม่เมาเรือด้วย ทุกอย่างดีหมด ปลาก็ใช้ได้ครับมีขึ้นฝูงให้ตีอยู่บ่อยๆ ก็เดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันบนฝั่งนะครับ ส่วนใครที่จะมาลงเรือกับไตลินนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นเบอร์โทรให้ไว้นะครับก็ ไปติดต่อกับไตเอานะครับ นี่ผลประกอบการนะครับวันนี้ ช่อนทะเล1อินทรี5มง ก็ปลาเล็กนิดหนึ่ง ไซส์ไหนได้ในเซได้ไหม
ได้
เซ นะ3 ลูก ก็ จบทริปไปแล้วนะครับ ก็ขอปิดทริปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คราวหน้าจะพาไปที่ไหนก็ ติดตามรับชมครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ
ตัดตะไคร้กันเลย
ขอบคุณครับ